หากความรักเกิดจากเงินทองเธอจะมองมารักกันไหม มีแต่ตัวกับหัวใจ มีสิทธิ์หมายจะได้ใจของเธอไม่ได้เลิศรู้ดูดีไม่ดูแพงแต่เล่นคำไหนมันจริงใจก็แล้วกัน เธอจะหันแล จะแค่มันมังมา มาเคียงข้างเดินกับคนที่ธรรมดา โอ้ดอกฟ้ามาวันจะเป็นไปได้ไหม รักกันที่หัวใจ คงรอต่อไป ไม่มีอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ เป็นภารกิจใหญ่อีกแล้ว หลังจากที่ถมดินก็เสร็จแล้วผมแต่ว่าดินมันเต็มเกินนะ ซึ่งก็เลย เอ่อใส่ดินเลยครับ นี่ครับเปิดตัวคันนี้เลย คันแรกครับ นี่เอ่อทีมงานเพิ่งกลับมาจากเอ่อ ไปบริจาคอีซูซุมา แล้วก็กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ก็ได้จอด รอก่อนนะครับใส่ดินอยู่ รอคิว ดินมันเยอะเกินก็เลย เอาไปเท แต่ไม่รู้ว่าเทไหน ต้องมาดูกัน อืม นี่มีเอ่อคันนาซ่า มีคันตัวแรกมีกระบะสูงแล้วก็กระบะสูงอีกหนึ่งคันครับ แล้วก็มีชงแสงมีพี่หนุ่มครับวันนี้มาแค่นี้ครับคิดว่ามันจะมาแค่นี้ครับ กันชนก็พับเรียบร้อย นี่ครับเพิ่งกลับมาจากทีมงานได้มาจากอีสุนะครับ เอ่อไปบริจาคดินมา ก็เลยมาวิ่งงานต่อครับ เพราะว่าดินนี้งานนี่แปลงนี้มันเต็มเกินครับก็เลย ต้องคัดออกก่อน แต่ว่าเทไหนไม่รู้ครับต้องมาดูเอาเอง อืม เนี่ย เสื้อ คันเล็กเดี๋ยวจะเป็นคิวพี่หนุ่มครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปก่อนปรุงไม่ได้ว่า
ไหนว่าดีครับ
ตุกสวัสดีครับแต่ว่าตุกนัวนะ ไปไปแล้วรถสักเดียวไหม
อันนี้ ไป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  อันนี้นั่นเหลียวเดี๋ยวแน่
ว่า
เหรอ เดี๋ยวเราไปดูว่าเทไหนสวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวเอ็นเอ็นเอ็นไหนเฟซไหนว่ากันนู้นอยู่เอ็นไปไปไหนนะไปไปบริษัทจากใจ
ไปบริษัท
อ๋อไปบริษัท
ไป พารถไปไปไปบริษัทพาไป
อืม
รวมทีม ที่แปดกัน
อ๋อ ครับโอ้ที่ที่แปดกันมากแล้วนะเอาเอาเอา เดี๋ยวไม่รู้ว่าเทไหน
โอ้โห
เออแต่ซึ่งการที่เรื่องคือ ข้าไปตุ้มไม่ปลอข้าไปตุ้มไม่ได้ปลอ ฮะ
ของหัวตามไม่โก้ปล่อยลาว
อืม ที่ไหนไหนวะ
ครับ
โอเคแกผมที่ไหน
อ๋อวันวันนี้ไปไปงานบุญมา
อ๋อวิ่งงานบุญเอ็นแล้วในเฟซอยู่
รถอาหกสิบกัน
อ๋อหกสิบคัน
ยิกกันเนาะ
อืม
ลูกเลยเป็นยานเลย
ไหนล่ะกันนี้อ๋อใต้ดินกันเหรอ
มา
อ๋อเอาไปไหนอ่ะ
ไปดู
อืม
เนี่ยไปก่อนเลย
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปเป็นตัวเดียวไปเลยลงเตะลังเนี่ยปัดรถซึ่งเราตัวเดียวพอ
อ๋อ อ๋อ
ไปเตะเตียงซึ่งรับเหมาไปเตะเตียงซึ่งทีนี้ก็ไปก็ก็เจี๊ยกทีนี้
อืมไปเข้าเจียกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตะกิ๊บนี่วันนี้ เดี๋ยวเราเก็บงานแถวอื่นนะครับไปเดี๋ยว
เสร็จแล้วเพลง
เอาเซตหนึ่งแปลง
ดิน เสร็จแล้วเรือดินเรือ
ดินเรือเออเออมันนี่ไหนว่ากระใต้บอกเลยว่า
เออตอนเรา
อุ้ม มัน
นี่
เนี่ยคันเก่า
อืม โล่โล่ว่าเหมือนกันนี่นี่แต่ไม่ต่างดี
จริงเหรออ่า
กันนี่อย่างแรงโล่ยนี่แต่
เนี่ย เอออย่างเลือดเลยนะกันนี้
สุดยอดนี่กันนี่
นี่คันนี้แรงนี่คันเก่ายังอยู่นะครับยังไม่ไปไหน เอา อ๋อโอ้มากี่คันนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคัน รวมเราหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายสักคลิปน้องพี่น้องเพราะว่า
ไม่ไม่ต่อกว่านี้คุณไม่ตกเลย
อ่าฝนไม่ตก
งานกันเสร็จ
นู่นนะไปละ อ๋อไปโขแพนกันนู่น ที่เหลือไปโคแพนนะครับเราไปเทแล้วก็มาเทเที่ยวสองครับโอ้สองล้อสองล้อ <laughs> ระวังระวัง โอ้ อ่ะ นี่ครับ ไป แอร์หนาว วันนี้มาอย่างหนาวเลยนะแอร์
วางอีเต็ดแบบนี้ใหญ่จริงๆกับปุ้น
อืม ใช่ไหมจริงกับฝนเนาะ มันเจออุปสรรคหลายอย่างที่นะคนอะไร คืออุปสรรคมา
ถ้าเราไปใต้ที่นู่นนี่รถจากนี่ไปนู่น
มันผมไม่ได้ไปเลยบอกผมทำบาลาเลย
ก็ลืมก็มาโตโตมาบอกจุดเกิน
อืม เขา
อาอาอาที่แปดกันเห็นไหม
ห้าสิบแปดคันอ๋อผมไม่ในเป้แล้วแล้วพวกอะไรอะไรเจ้าพวกอะไรในเป้แต่นู้นเป้อีรูปัดลุงผมติดตามอยู่
เออมันมันลงลง
อ่าลุงเป้อยู่เอ็นก็ไล่รถอยู่ เดี๋ยวก่อนลุงตอรี่เลย ผมไม่อยู่มันบันทึกหน้าจอไปแล้ว
รถรถรอบไปเลย
อืมเหรอโอ้รถกำลังกำลังไกลไกลไกลกำลังไกลวะ
ปั่นกันอะไรยะ
ลังปีนุ่มอ่าลังปีนุ่มอืม
ไม่งั้นกันกันเต็งในในในโจนไปเนาะ
กันนู
โจนโจนเต้าเต้าบานายเต้าตาโปวันนุกดตบ
อ๋อ โอ้ตาเป้าก็มา
กันกันเต็งอย่างชุดเออไปเต็ง
อื ม โอ้ยชุดเนี่ยนะจอบเนี่ยนะ
โอ้โห
เว้ยแล้วโอ้ด้วยบังป้ายังอืม
โอ้
ไวแบบนี้นี่
โอ้ว่าไปจับจันน้ำมันสิ
กับมัน
ไปไปไปนั้น
อืม
ชุดมือไปเต็ง
อุ้ยไอ้ควายผมมาเป็นดวงแบบควายโอ้เทรนตั้งจุด
เตะเตะเตะเตือนตั้งปีปีปบเลย
อืม กันนู้นยังเหล่าควายได้วิ่งกันนู้นโค้งไก่อะปีนิกไหมกันนั้น
อืม
มาปีนิกอ่า แต่ว่ายังเราเลยกองแกแต่ว่ามันได้ใจ
มันไม่ใช่เลย
เอาใช้เถอะอืมอันนี้เราอะไรเนี่ย
ไปต้ม
เห็นผีตำมากันอยู่ในเวทมันผีตำ
มัน
อ่าผีตำ
ต้มดินอ่านบุญมันกุศลแล้วต้มดินในหอยวัด
อืมน้องแม่วัดได้บุญนี่นะเรา
มันมัน
เราคือมาด้วยใจ
ได้ก็
ครับมาด้วยใจ ปกติก็บริจาคเยอะไหมปกติถ้าเป็นงาน
ก็ส่วนมากกลุ่มมีทุกๆก็จะจัดงานเลย
อ๋ออีซูซุจัดงาน
เป็นจังหวะนี้ ผมก็เพิ่งเล่นแล้วว่าขึ้นเรียนแรกเลย
ครับมัน
ปีเรียกว่าก็จัดจังหวะ
อืม
ก็จัดทุกปีนะเป็นปีนึงเราเงินมาโตกันหน่อยเลย
อ่า
บางทีก็ต้องไม่ดินกระจายไปในวัดได้ไหมนะ
กับมัน
ซึ่งเขาได้ไล่รถโฆษณารถไปกัน
อันคือ อัน
ส่วนมากจะแต่ว่ารถ เราเดินกันไปเยี่ยมกันไปรวมได้
ก็
มันไม่จำเป็นต้องอีซูซุ
เออไอ้ฮีโน่ก็มา
มันแต่ว่ารถมากันอีซูซุมา
อืมอีซูซุเข้าใจเอ็นบางคนบ่มว่าเป้าดีนะ อีซูอุ้ยน่าสนใจ นี่ทุกคนครับเอาไปลองใช้ได้นะครับในรุ่นนี้
แต่ว่าถ้าว่าเป็นการแต่ว่าแต่งกัน
อ่า คือมัน
อีซูซุมันอยู่ล้ออยู่เรียบเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อไหร่อีโน่มันอยู่คลึ้ม
ตาฮีโน่ครึ้มมัน
อยู่เยี่ยมอยู่คลึ้ม
อ่าใช่ครับมัน
แต่ว่าความโล่ความเรียบร้อย
ถูกต้องครับ
อีซูซุใช่ไหม
ครับมัน อืมผมเคยเห็นเขาแต่งไอ้ฮีโน่มัน
มันอีโน่ก็แต่ง
เล่ดูดูดู
มันอยู่เยี่ยมอยู่คลึ้ม
มัน มัน
มันอีซูนี่อยู่ไอ้อยู่อยู่อยู่ช่วยแล้ว
อ่าอีซูไง อืมเนี่ยเนี่ยเกิดจากกันนี่ก็รู้แหละ
รถมันจะเป็นต้องแต่งหมากนี่
อืมนี่อันนี้คือบอดีนี่นะแต่ว่านะ
มันนี่พอดีนะ
อ่าเนี่ยไปยิงกันด้วยแหละใส่ตุกตาแต่ไปไหนไม่ได้ตั้มมันดีนะ คือเราในเด็ดใจงานนี่นะ
ไปในไอเวลไว้ก่อน
มันดีละดีละแต่ผมเอาจะปรับไปน้องไปในกี่การแทงคือ เราใช้มันอะไรที่เขาใช้ไอ้จริงๆเลย
แต่ว่ามันของผมในบางทีกลางหนอมันไม่ค่อยได้ได้ล่างนั่นไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าถ้าว่ากลางในคือต้องให้เวลก่อน
อ่ามูลี่ มัน
มันนานาครับ
กับ
ไป
กับผม
รถรถตักรถตักให้ให้ก็ได้
อืม ถูกต้องครับก็คือเรื่องจริงนี่นะแต่ว่าอ่า
นะ ตอนนี้เวลาเหมือนอยากรูปยาใบจากให้ผมไม่ใส่ก่อยดูดแล้ว
อ่าอย่าดูอ่ะดีแล้ว
ถ้ารถ ก่อยดูดมากลางกลางหลัง
ดีครับ ครับผม
เล่ตะเวลไหม
เวลครับสะอาดเนี่ยอะไรนะเนี่ยดูเป็นแบบอย่างนะทุกคน เนี่ยหกล้อ คลิปนี้คอนเทนต์ในนู้ว่าเจอ อะไรนะ ว่าอีซูมีข้อดียังไงอ่ะวันนี้คอนเทนต์นี้ มาฟังกันนี้ให้ เอฟ ซีได้ฟังอันนี้ คือได้รู้ว่าเวลาคน
แต่ว่าพูดถึงคือมัน
กับ
คนที่ใจโน่กับมันก็ ก็ก็ก็มีข้อดีของเขาใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเหมือนผมนี่ครับอีซูซุครับผมว่ามันอีซูซุอันนี้มันดี
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งการประหยัดมันและการไม่แตกต่างกันไหม
ครับ
มันแตกต่างมันจะไม่แตกต่างแต่ว่า
ครับผม
มันอีซูซุมันเลยแบบมันแบบเรียบอายๆ
อืม ครับ
ไม่ไม่หลาลังไม่นำหน้าเพื่อนแต่เมื่อนี้โน่นี่คือมันอยู่แบบโคตรได้โคตร
ครับ มันโหดมันโหดมัน
ก็ว่าตี บุกบุกบุก
อ่า
ลำบากอีโน่มันโดดเตี้ยนะมันไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
แรงดีอีโน่
อีโน่แรงดี แต่ผมมองตอนแรกว่าผมตั้งแต่วัดผมอยู่อีโน่อะไรตอนแรกกัน
อีโน่มันช่วยกันนะผมบอกเลยผมแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยทับอีโน่
ครับครับ
โน่นคือ
กี่แรงอ่ะตอนนั้นที่ครับไป
รอยเตี้ย
อ๋อร้อยสี่ห้า ทันนั้นไหม
เตีเตีมาตีโนตีตีปลาโม
อ๋อที่ฝั่งโมถ้าเป็นรอยสี่ห้าจะมีกันหนึ่งกับนั้นเดียวกันโบวิน
ออกมา
มันจะมีอีโน่อยู่กันหนึ่ง
คือ มันเหมาะสำหรับตีแต่ว่าตีลำบากกัน
อืม
ตีมันกินดินหน้าได้ไหมไปเนี่ยตีขึ้นกวนลงกวนจันจัน
ครับ อ่า เคยเห็นแล้วนะแต่ว่าเป็นทีมเราเนี่ยเนี่ยทีมเราผมไม่เหล็ก
อีโน่พูด
นานแล้วนะประมาณแปดเดือนแล้ว
ซึ่งก็ ทำด้วยกันนะแต่ว่าคือมันแรกๆคือโยกรึมว่าอีทุกัน
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งว่าจะเตงหรือไม่เตงก็คืออีโน่มันโยกรึมว่ามันความว่านมามามันโยกรึม
ครับ มันครับ
เออมันอีทุนี่คือมันความว่าน
อืม
แต่ถ้ามาความนิ่มความนิ่มครับพูดถึงก็มันลายๆเลยรถรถไม่มันนิ่มไปในต้นหมาก
ครับผม
อยู่ที่คนคนครับเนี่ย
อืมอันนี้อะไรตัวอันนี้อันนี้ เอ พี อาร์ ไหม
นั่น
อ๋อคันนี้น่าจะเป็นร้อยสาม
รอยตาม
อ๋อร้อยสามร้อยสามครับคันนี้ ทีมงานแน่นอน
รถคือรถไม่ไม่มันมันก็นิ่มไปอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ ถ้าเป็น เอ พี อาร์ จะตัวเล็กนี่นะ
นั่น
แบบผมไม่ไงนะเคยหนังละ
แต่ว่า
มุมมองคือจะเป็นตัวเล็ก
ไม่ประการใกล้ว่า
ครับ
อีจุยจุจุอันคนตีปัดลุงอันคนใจไม่ใจไม่ใจหมากว่าเพื่อนอีจุ
ครับ ถูกต้องครับ
แต่มันเตี้ยวจังเตี้ยวกระบี่ด้วยอีโน่มาอีจุก็ไม่เข้าใจใช่ไหม
ครับ อันนี้ที่เจ้าไหนไหนวะตรง
ไปจุดพ้นเลยนะ
ชุมพลอ๋อตรงนี้เอง
แล้วจุดพ้นได้กับไปเพลงก็เจียบ
แปลงเข้าเจียกโอเค เดี๋ยวผมได้หนังสักเดียววันนี้
เดี๋ยว
ได้ไอ้ไอ้
ถ้าว่าตรงกับวัน วันเราวันนั้นถ้าว่าไปเพลงก็เจียบก็ก่อย
ครับ
ก่อยตักก้มมาไปขึ้นเตะบ้านปลาลับก็ได้
ได้ครับได้รอบหน้า
บอกผมแหลนแหลนป้านทางหน้าติดเตะบาน
ได้โอเคครับ
ก็เจียบกันยัง ไล่เสียเลย
อืมถ้าวันเสาร์ดีแต่ว่าเป็นวันอาทิตย์เป็นวันจันทร์หนึ่งทุกโรงเรียนเลยเพราะเหลือใจลำที่เหลือตีจ้าลำที่ โรงเรียนเหลือใจผมเรียนกันไง อ๋อนี่รถไก่
นี่มัน
อันอันนี้น่าจะเป็นตัวเก่านี่นะ
มันมันรถนักนี่ผมว่า
อ่า อ่าเนี่ยเลยนั่งกระโดดเลยอีดูอ่าพอเราไม่แจ้งนี่แต่ตักไม่แจ้งนี่นะ
รถนักนี่นั่น
กับ
ไม่ติดีที่จุกอยู่ละเราหกสิบ
เจ้าเรา
แต่ว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบ
ครับผม
มันเนี่ยคือปวดปวดด้วยพอดีรถกันเลยเดียวกับไม่ไม่เร็ว
อืม
คือเรื่องไงว่าถ้าจุกเจิ้นได้คืออุบัติเหตุได้เป็นคือยางระเบิดหรือว่ารถตรงตัดหน้าบางทีเราอยู่
ครับ
แต่ถ้ามันรถรถ เอาไว้บางทีอาจจะว่าแปดสิบเก้าสิบไปก็ได้แต่ผมผมเรื่อยๆแต่
ครับ ครับ
แต่บางทีก็มันเร็วมั่งกันแต่ว่าก็ต้นน้อยนะมาที่เรื่อยๆ
ครับ เคเลยเลยดี ง่ายเคดีกันเนี่ยโอเค
แต่ผมตึงกันนู้นแต่ผมกับเรื่องของกันร้อยนัดตึงกันนู้น
เอาขันนั้นใช่ไหม
มันร้อย
อืมแต่เครื่องเครื่องมัน ออกดีแน่นะตัวโบน
มัน โอ้ย
อืมเครื่องฟิว
ที่ว่าเนี่ยว่าถ้าวิ่งใต้สูงนั้นใต้หลงนั้นคือไม่ได้กล่าวกันนู้น
ไม่ใช่ขาวจริง
ร้อยกันนู้นไปเบอร์ปั๊บเลย
มันผมไม่อยากอ่า
มันมันมันก็ไม่ใช่ก๋วยกินแต่เลย
เอ้ยจริงเอ้ยดีนี่นะขันเขา
มันมันไม่ใช่ก๋วยกินหรอกแรงดีดีละแต่ว่ามันมาบางที่ช่วงออกตัวอย่างหวานเนี่ยนะแต่ถ้ามันบอกออกตัวขึ้นได้มันเล่นนั่นนั่นมันไปว่าหกสิบหกสิบห้าเนี่ยแบบวิ่งในดูนี่
อืม กับ กับ กับ
กุมเลยนี่กันนั้น
อ๋อ
ถูกได้มันเสือก็กัน
อืม
ต้องถูกต้องนำมันกับประหยัดว่า
ครับ อันนี้บ้านไหนโอ้อยู่ซอยนี้ไหมครับนี่
มาบันบันผมอยู่ตัวนู้น
อ๋ออยู่อีกซอยหนึ่ง
ตัวอันนั้นที่ตรงยาวกันลงไปออกเลย
อืม ไอ้นี่ไกลไหมครับนี่
เนี่ยเก๋ตึ้งเลยไหม
อ่าโอเค นะก็คือ ถ้าแนะนำนะถ้าจะแนะนำ
ผมนี่กันแล้วนะคือผม
กับ
บางทีผมมันจะเห็นแล้วผมจบเลขเลขเลขคลิปแบบโดนโดนปากอีจีจ้านั้น
กับ
ผมออกโลเตอร์ปากอีจ้านั้น
อ่าผม
นาเลขกัน
กับผมน่าเลย
ครับ ฮัลโหล ว้า
อืม
โอ้ คือเรา เอา เราก็เจอไว้โต้ ว่าลงน้อยเห็นแล้วต้องลงก็เป๊ะ อ๋อเออเออเอาแต่
อันนี้นู้นเลยเดี๋ยวคือตรงเลยเดี๋ยวดูนี่นะ อืมไม่เลยเลยอะ
ซึ่งมัน
นัวไปเลยอะ
มันก็ ร้อยนี่มันร้อยคนละแบบคนที่บางคนก็โจวีรู้มากว่า
กับผม
มันโจไม่ไม่เหมือนกัน
กับ
แต่ว่าสำหรับผมผมว่าความคิดของผมที่ผมกลับมาทางอีโน่ทางทางอีทุกวันผมว่า คือ เหมือนกันเลย
กับ
มันอยู่ที่คนคนขับเลย
ใช่ครับ
ครับนี่ไม่หนิ่มรถไม่นิ่มนิ่มไปนะ
ครับผม
คือทำอะไรอยู่การจ่ายอ่านกันซึ่งไม่แตกต่างกันไหมกับ
ครับ
กับอีทูอีนี่อีนี่อีโน่นี่
อืม
แต่ว่าลักษณะรถตานนี่คือโครงสร้างลักษณะรถได้คือมันอยู่อยู่เยี่ยมว่าอีทูอีทูอยู่ความสวยงามมัน
กับ กันนี้ก็ช่วยนี่นะผมไม่แปลเลดเรื่องเนี่ยตัวนี้ไม่มีขอบเลดอยู่
โน่นเลยตอนนั้นเต็งเลยก็ตีตรงตรงร่างกันก็ตีเดียว
อืมผมเห็นแล้วในเพจ
สุดเบอร์เลยอ่ะ
เห็นแล้วกับในเพจเลยเดี๋ยว
อ่า
เนี่ยครับ
มีสติ๊กเกอร์ตัวเต็มกัน
อืม อดีหมากเลยนี่
มันมันมัน
<laughs> ไม่เอาพูดถึง
มันมันมันใหญ่เกินสติ๊กเกอร์ได้ติดปากเลย
มัน
อีกอย่างบางที่
อืมครับ
ที่มันว่าตีกุ้งตีกันเลยมันลำบากกันมัน
ครับผม
เราไม่ได้วิ่งตี นี่ตัวเดียวตีตาเล่โรยนี่ตาเต่ารถเลยนี่ปลาดไม่ได้ต้นไม้กับต้นต้นกระน้ำเลยนะ
อืม
เก็บอย่างเร่งเลย
ครับอันนี้มันวัวกวางนี่นะตัวนี้
มัน
วัวมันกวาง นะ เนี่ย
นี่การตัวนี้เก็บนี่
อ๋อ
เต่ารถเลยปลาดไม่ได้เลยถ้าปลาดจะต้องเข้าใจน้ำกับต้นต้นไม้
อืม โอ้ อันนี้เขาจ้างดินอย่างมันเหนือตีเลยอืมอันดีดี
มัน มันเลยรอยปลากับพี่เลย
อ่า ระวังระวังอ่ะอ่ะค่อยค่อยค่อย ค่อยเนี่ยตามติดชีวิต ไปอ่ะปุ้มค่อยค่อยไปนะ
ครับตรงนั้น ไปไปแล้ว อ่ายาวมู หนานิกแดงงู พี่นุ้ยแกแกตู้มาแกตกไปเล่นเครื่องเครื่องเที่ยงลบจากนู้นแกไปขึ้นเครื่องเที่ยงเลยแกว่าแกก็มาเจอจ้า
อืม
ซึ่งไอ้นู้นตัวเดียวแต่ว่าแต่ตรงนี้คือไปต้อยเลยจะแบบไม่ต้องก้าวไปลึกแรงนะตีหนูก็เจ๊กนั่นเลยปกติได้นะติดกลางนะ แรงตีตีรถ
อ๋อกับนั่นตูมา
ตัวจ้ามาดูยัง
นุ่ยไหนอ่ะนุ่ยกันนู้ไหมไหนวะ
นะ
นุ่ยกันไหนอ่ะ
พี่นุ้ยกันแต่ว่าตีแกเต็งช่วยช่วยกันล่อล่อกันนะ
อ๋อกันนู้ไหมที่เป็น
อีอีช่วยกัน
ช็อกโกแลต
มัน
อ๋อกันนั้น
อันในจกได้ปุ่นอันในด้วย
อ่านั่นในเอฟซีกดบอกว่ากันนู้ช่วยปะ
มัน
เอฟซีเล่กันเลย
ช่วยว่าตั้งตั้งว่าเกี้ยงกันช่วยว่าเลยนะกันแต่ว่าช่วยว่าไม่ไม่มากแต่เลยคือเรียกไงว่า
กับ กับ คือ
มันจบไม่ไม่เหมือนกันแต่ว่าคือตั้มตรงเดียวนั้น
กับ
คือมันนั่นกับว่าจกหมากับจกเอ็ดอะไร
กับผม ดีดีการนั้นผมไอ้หมุมมองอะไรเนี่ยโอเคเลย
พวกกันนั้นตั้งแต่งด้วย
อืม
ปูพรมปูอะไร
โอ้นี่นี่ครับถึงแล้ว อืมเอาเนี่ยมารอเลยแบบไต
แต่ว่าเหมือนว่าเราโจดเกียงใต้ใต้รูปนั้น
ครับช่วยผมเคยใต้เลยอะ
กันนี้กันกันนี้ด้วยแบบมันปัดเบือคือมันกันนู้มันอยู่แบบด้วยอ้ามเรียบเรียบที่กันนี้อยู่แบบด้วยอ้ามเยี่ยมเยี่ยมว่ากันนู้นคิดแล้ว
กับ การดูใจเยี่ยมเยี่ยมวะเออ
เออมันไอ้กันนี้มันเรียกว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมว่ากันนู้มันเลยแบบ
ระวัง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 
อายอาย
อืม
จะได้เลยเนาะตู้กัน ตู้กันไป
ระวังนะ ระวังนะ อ่ะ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 สายมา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  ระวังระวังโอ้ อุ้ยอันตรายนี่นี่จอกแบบนี้ระวังเลย
มันดูจานนู้นเราเราเรานะ
นี่นี่นี่ระวังเลยไปไปไปเนี่ยวะโอเค ไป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  ไปเลยไหนวะไป งานอันตรายมากครับทุกคน แต่ผมไปดูมุมล่างครับอ่ะ
ขับรถไม่ไม่อายเหมือนเหมือนแต่คิดเลยนะ
ครับโจต่างแกบนี่นะอุปสรรค
บางทีติดต้มเป็นไหมไปช่วยติดช่วยเก่ง
อ่าเห็นไหม อ่ะลง
ทีนี้ติดเตี๋ยวพ่อไง แต่เดี๋ยวผมรถไปเอาเตี๋ยวมัน นี่กาวกาวนี่ ซึ่งกาวตัวเดียวเต็มแบบว่านี่หนู
วันนี้ไหน
ลั่งลาดนัดหมองน้ำ ติดติป่าป่าเรียน
หลังตลาดนัด อ๋อหลังตลาดนัด
ห้าเตี๋ยว
จบ
นู่นนู่นนู่นขึ้นขึ้นขึ้นแถวเลย
อ๋อ โอเค โอเคไหนวะ อ่ะเดี๋ยวลงก่อนนะ
อย่างเลือดเดียวนั้นพอเนี่ย ฮะ ว่า มา อันนี้ ตรงเก้าต่างลาดนัดหมองน้ำลาดลาดเก่าวัน วันนี้เตโน รถรถโลห้าสิบแปดกัน
ได้ครับ
เนี่ยไปเอาเกียร์แล้วผมก็ฟิตฟิตเนี่ย ซึ่งแต่จะต้องลบไปตอนดินแมคโครกับโกยใหญ่โกยยกทำอะไรไม่รู้ตัวแยก